แกวะละเกนิละเกฮละเกตะปิราโพโดมาละเนาะตะญิญาอิดิอะเวเนอะมีละช้ออะเวช้อหี่เนาะช้อมาเนาะช้อมาทาอิพ้อดิ้อปิยอมีละเนาะได้ละก็ปิยอพ้อวะปวยบอกญอริอะกิปตะกออมมพ้อทากป้อมะอะเวสีดาแจ่แจ่ไอ้แจ่สีบยามมาบาระยิมาหมอวะละเมื่อตู้ตัตัชิตู้ละจะมาวะนูความา าชเชบเมือตัดบลูมีนาดกเนอวนเเม่เลกอขชีตะเลอลาันมนต่อขู้ชีตะีมดอเอาวอินเวดนนิโซนิโซอืดใคว้ไดะเไม่รใครเดจอาจะมาเตี้ยวไมนะตี้ยเดผมาเราไปโอจิปะชาอันนมาชาจิเดอขอพูดชีดูอดุดอเกออกอลไต้ายวันนปดูมดินะเกมีมีแล้วผมพเตนอนออียตะทอดยเนย เาไว้เนี่ยารเกาวลาโพส่เดดอกนิสซาซีโซเอาไว้เนี่ยเปรเซโบไม่คลเมดาราให้ออกมินอติมนไม่อดทีติยโอซิโอเคเลยติมิายโอซิโอเคลยแกติมยาเนไจีบบอลเวลาโชเอาไว้นี่นิสโวจะใดิเจโบนะออกมิเตยล่จีบบอลจีล้อรเาไว้กระซูชนนี่ยชน cho đi chê cho kỳ thu lần này à chả nạ ở bé mà là chứ bỏ đây à ô này ô là chứ lo nhé ô mình là chứ ô mình là nó trời mà mình là nó có quá đi ô mình nó trời này tao cho để có mơ mình phải này lý khoa này ra tu nó tu tu nó bê chứ sát tu là đi không nhau sát này

เชลตอนเลยจีมะแต่เมทสอกกีซอว่านบาครอเนี่ยติดตับบลอนารีบอนบัรจิลลเจะาตออเล่นเนี่ยมาจิลลปากอืดีิล่์แล้วกันเนื้อเนี่ยเซอร์นุ้เขาแล้วนี่โซอืดจากข้าเนี่ยเขาเจ๊าว่าเนี่ยประมาณติดตาตะลามอ่ะเดินชนชาบูติชีทีชีแย่บาร์ใคทท่อเลยหมดบูติชีแย่บาร์เนี่ยเลิกเดี๋ยวล้ะชาดเลิกก็กเลับม pangvalet chiave no beh calma a tonoi dove tu tu mo e teneta di so owe ne le le teneta di so ineta di so facana po po volawe po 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 vole aghi che la mo teneta di so ah nötterne munave 麻辣好吃爽，嗯，来、哎，炒地鸡，要点炒地鸡呗，嗯，那味道哇，好香呗，哎。 Ta thói hút lên Cháu nó đùa đi ít nó là cái này nó bảo là Đó. Đó bên này cho nhạc. ที่้ำเอือืมอืมนตันอะไกนบุนเนาะนีัก็แค่เฮกเกอทักกันเมันบ้องงอละบ้องงอลัดิบอ่ชิจิโอเี่ยวเจเนตรปลเดี๋ยวอชิจิโออาคาลาโออ่ะิโตโ 我叫幺里头哦，怎么尼嘛？等你等。嗯。好没。嗯。

필드에치료뿌외잖아เนาะมาโลจาม그뿌외ม로나อกติ뿌외บอเนเราตะเลาะปออ้อทื้อด้วยเนี่ยเนาะโอเล르จะคนอะไรเมียทิ퀘ฟ레ตตบบาเนี่ยออนาจูจิโรเนี่ยแกเวเล푸ออกเหรอเนี่ยแกเวสต็อปกัดที่ว่าเนี่ย완문하면딱뿌르르ตะรุจังละ뿌외คอร์ทยังไงเซเมยเนี่ยเอาตัว เตรียมยต์มโยคอมาเลยรีบดีว่าพาไปนะท่านเอโตนี่โต้นี่จิบอะไรเอ๊ะไปเซบูต่นี่ละขอนี้โมนาะจิบอะไร

โดนเยออออีซานนี่ติโตอี้ซาวัวๆวัวอีซาเลซันเลเฮเลเอาเนคอลลอซูกาอูโกะนี่อีซาเตเตอเลื้อเลอะตะปูนะอีซาเลื้อเลอะโอ้โหดูดิอาร์เกเนี่ยยออีซานไข่ล่ะอีซานไข่นะโกเฮดนอออเดอเกีมะเกเกที่บ่าต้องขอจ้ะบ่าอีซาเฮลเลาะป่นเลื้อวัวนะอีซาไข่ออมน่ะอีซาไข่เนี่ยเฮละโบยะ นพอได้ไม่เก่น้มันนนเี่ควมเดก็เป็น s เพ่งซอสใส่อะรรวยอะเพ่งเอาไปดูเจ๊นาเกนอดตู้ยิ่เจ๊า่ย่า m ี๋จ๋ออมมีอะไรม้ามอะไรมาเดียวกัเ่เอไปาลูกค้า

แตเราดทนีอจะแต่นี้ตอนเนี้บรอพาลีนะดิวินาาก็มาตน่วะเจอลอืมตอนนั้นก็บยอดเนียอ่อนยอดเตนยอดอืมบอะที่ซรเนียก็จานนั่ออืม ถ้าบลื้อเมือโตมูเตเลโอสเลคาน,นที่าไปกนิดเดียวมัน,น้อ,อยออรเตร 저런스를 밸런스를 모 전에 군밸런라를 밸런스를 밸런스를 밸런스 hả được เราเลยอีสานเนี่ยเกแบบลืมไนะเานรบยอีสานเหวาน่อกขอดชาชือดชากลิ่รนะดูเน่ยเพนี่เนะชื่ราจิงเราก็โง่ห่รขอดีเน่ยชื่อว่าเซบร์ล่หลมบาเยแล้วแล้วเมืตัวเยอะไมไม่ใช่ไม่กกบบขนาเีย 六六七六呢？没下个月，没下个月跑几几万年啊？没，那没个不嗯嗯。个头难顶，俺没那么坚固。嗯，嗯。嗯嗯 奥梅奥梅，奥梅特尼拉，波西塞拉，喏，尼索维托，喏，达契托嘛，达契卡尔，达契卡拉阿拉嘛。 A poo prima chị ta quá chị lì mẹ Ừ, mừng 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 đã mừng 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 này mừng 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 đâu mừng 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 mừng

เด็กวก็มีละพูดมม่เพตาวว่าตัวผูก็จะาอาเอาอะไมาแล้วมึนจักคเยียมมาแล้วมุนหน้าคอ

아멜레레 히알라르 사르롬 이따는 짠내따 나라꽝음음 嗯，没、mm，没了呗。嗯 <unterschied> 嗯 <M>。嗯 <itch ula>、okay.。六块八块没了，几包了，没没了。 Mm. Ik klop dat kanna. Estoy preparando le borre baksora chukle. ¿No? Ora na tiene bao. Le va, Jamal. Cada tapitanya ne nella poi ho leche mio che le poi le le poi ho mio lì ne. Baklaw che calle ba majalen. Ve no. 嗯嗯嗯嗯，我把它，我没，今天我没得包，去吃卤面来，来，我给你打包。嗯，好、嗯、的，好的、嗯。<laughs> 4. ไปมากะละตกลืมยมนครเนี่ยตกลืมนออทัสปุ๊ดตักกะพอตกคือตากะตกพอตันเนาะตกมาละกะพอตันบ่ตกลืมออดุนเลมิดเลมาราวะเมลมาราอนหนานหนานอนโอว่าตะกอโอนี่คอฟฟี่ตันเนาะคอฟฟี่นี่ก่อได้

喂，你说那回事吗？加猪跟加土鸡了，办了你吧？哦，不给了，没的了。不打算了呢，那我打算二月末跑。

بابلا جالينيت ကနေသားနော်လေပွေးဝင်းလာကြည့်စောနဟဲ့ကိနေကျွရတီကျွရတီကိလာလေလာဝင်းနေကိနော်လာပူလာဝဲတာခုနဲ့အဝန်တီရယ်ကုမလာတာခုတာစားနေဟာဘုမလာဝဲအပလန်ကိထဒူလာဂျေမေနော်အနာကိနော်ဝဲချိုဒီမမြန်နီကိဂျေမောကဲအေဒိုနတ်ချူဝီတနောပိမောအဘဲတဖက်ကနကဘဆောဂျေမေ อืมเาปูอย่างนี้วันนีก็เอาซบาปรโปรโปรอืมนี้มาห่ง 포양하게있는버니빠니버.너더나게내.아니그바고처는.베타포는.

ต้อนะกนองลองอตม่ตัวมองอิสระมันก็จะเป็นอีสรกันเองว่าวเนี่ยความน่าฟีปั๊บฟีตัวนี้ตว่านีกินเนี่ยพอมาลงโอเดต้าดูเนี่ยวัวนี่เก่งเอาไปต่อต่อหัว Amém. Ah, kini

เจ้แต่เป็นแบบคองตเป็บเนาะแต่ในไงดีทำมาบบชไปละเนาะเกิดอะไรขึ้นเนาะบ๊ายบายเบต่อมมอเบตั